สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะสำหรับในคลิปนี้พี่ไก่พาเพื่อนๆมารู้จักกับผลของต้นบัวสวรรค์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับต้นของบัวสวรรค์ก่อนนะคะ บัวสวรรค์ยังมีชื่ออื่นๆอีกนะคะได้แก่นะคะกัสตาเวีย บัวฝรั่งค่ะ ต้นบัวสวรรค์เนี่ยจะเป็นไม้พุ่มยืนต้นนะคะสูงประมาณ 2-5 เมตรค่ะ ดอกของต้นบัวสวรรค์นะคะจะมีสีชมพูค่ะ กลีบดอกค่อนข้างหนานะคะแล้วก็ซ้อนเหลื่อมกันค่ะ ดอกมีกลิ่นหอมค่ะแล้วก็เวลาเขาบานนะคะจะบานแล้วก็ร่วงภายใน 1-2 วัน เมื่อดอกโรยแล้วนะคะจะเห็นเป็นผลซึ่งมีลักษณะคล้ายกับฝักบัวค่ะ หรือลักษณะคล้ายกับระฆังคว่ำค่ะ ผลนะคะจะมีขนาดประมาณ 3-4.5 เซนติเมตรค่ะ มีเนื้อกลมคล้ายลูกข่าง ปลายผลตัดแบนนะคะ ผลอ่อนสีเขียวค่ะ เมื่อแก่สีน้ำตาลอมเขียว ผิวขรุขระไม่เรียบ ภายในผลน่ะมีเนื้อสีเหลืองและมีเมล็ด3เมล็ดค่ะ เมล็ดนะคะจะเป็นสีดำผิวเกลี้ยงค่ะ เป็นมันนะคะรูปไข่เบี้ยวค่ะ ที่ขั้วเนี่ยจะมีเนื้อสีเหลืองติดอยู่นะคะ เมล็ดเนี่ยจะกว้างประมาณ 1.2 ถึง 1.5 เซนติเมตรค่ะยาว 1.7 ถึง 2.0 เซนติเมตรค่ะ เมื่อผลเน่าเสียค่ะเมล็ดจะถูกฝังลงดินนะคะแล้วงอกเป็นต้นอ่อนขึ้นมาค่ะ การขยายพันธุ์นะคะนอกจากการขยายพันธุ์โดยใช้การเพาะเมล็ดแล้วนะคะยังสามารถใช้วิธีการตอนกิ่งหรือปักชำ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ